สวัสดีค่ะ นกเขาใหญ่เสียงดีกับหนิงมาแล้วค่ะ วันนี้หนิงจะมารีวิวนกให้ชมทั้งหมด3ตัว ตัวข้างหน้านี้เป็นสีป่าขันโยน4กุก เสียงใหญ่ ตัวนี้หนิงจะส่งไปที่อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พรุ่งนี้นะคะ ส่งพรุ่งนี้นกก็จะถึงวันพุธค่ะ น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆ ตัวนี้หนิงไม่มีคลิปเสียงให้ฟัง เพราะว่า ท่านที่ปราณบุรีโทรติดต่อเข้ามาอยากได้นกประมาณ 3-4 กุก แต่ว่าหนิงแบ่งตัว3กุกนั้นไปที่ จังหวัดอ่างทองแล้ว หนิงมีตัวนี้แต่ว่าเขายังขันไม่จัดนะคะ หนิงก็เลย ยังไม่ได้จับคลิปเสียง คือบางครั้งขันแค่ตับ2ตับอะไรอย่างเงี้ย เราจะจับคลิปก็จับไม่ได้ แต่เสียงของเขาคือ4กุกเสียงใหญ่ เมื่อกี้เปิดด้วย คลิปเสียงขันเรียกของเขา เขาเป็นนกที่ เรียกใส่กุก เมื่อกี้ก็คือ เรียกใส่กุก 2-3 กุก คือในส่วนมากหนิงจะเรียกว่าเรียกลงกุก ตัวนี้เรียกลงกุก 2-3 กุกเลยนะคะ ทรงสวย แนวโน้มหนิงมองว่าเขาเป็นตัวผู้ คือลักษณะเหมือนตัวผู้มากเลย คือหัวก็ใหญ่ แข้งนิ้วใหญ่ ตัวก็กำยำ ทรงสวย ตะเกียบไม่ห่างมาก แล้วก็ไม่ชิดมาก แต่แข็ง คือ เอียงไปที่ตัวผู้ 80% เลยค่ะเวลาจดนกก็คือคูนกแล้ว เพียงแต่ว่าการขันโยน คือไม่จัดมาก มันก็เลยทำให้หนิงไม่ได้รีวิวนกตัวนี้ให้ชมจริงๆแล้วหนิงขึ้นกรงแขวนไว้ ประมาณ น่าจะ เกือบ2 เดือนแล้วค่ะ คือตัวอื่นถูกแบ่งออกไปแต่ตัวเขา ขันไม่จัดมาก ก็เลยไม่มีคลิปเสียงหนิงก็เลยไม่ได้มารีวิวแต่เมื่อกี้หนิงมีแค่คลิปเสียงขันเรียกนะคะ ให้ชมตอนต้นคลิป เรียกใส่กุกเรียกลงกุก ดูแล้วแนวโน้มเหมือนตัวผู้มาก แต่ถ้าเป็นตัวเมียก็โหคงเป็นตัวเมียที่เก่งมากเลยนะคะ หัวก็ใหญ่ นิ้วแข้งตัวแน่นตะเกียบแข็ง ไม่ชิดมากแต่ว่าก็ไม่ได้ห่างมาก คือก้ำกึ่งอะค่ะ ตะเกียบนะคะก้ำกึ่งแต่เพศนี่หนิงเอียงมาแนวตัวผู้เยอะกว่า อายุก็คือปีกว่าแล้วนะคะ ตัวนี้หนิงแบ่งให้กับท่านที่ปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์ เอาไปปั้นต่อค่ะ ขึ้นกรงแขวนนานๆบางทีอาจจะขันจัด มันจะเป็นช่วงของนกด้วยนะคะช่วงเวลาด้วยบางช่วง ไม่ขันเลยก็มีเงียบกริบแต่พอบางช่วงจัดเลยค่ะ ก็มีเวลาของเขา ยิ่งช่วงหน้าฝน พ่อแม่พันธุ์ของหนิงไม่ค่อยไข่เลยค่ะ พักการไข่ไปนานเลยช่วงนี้ก็เริ่มไข่บ้างแต่ไม่รู้จะมีเชื้อหรือเปล่า สวยเนาะตัวนี้ดูดิ ตัวกำยำเลยค่ะ จะเดินทางไปอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พรุ่งนี้ วันพุธก็น่าจะถึงนะคะน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆ มารีวิวให้ชม ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่หนิงเพิ่งขึ้นกรงแขวนได้ประมาณ ตัวนี้1 อาทิตย์ ซึ่ง เขามีคู่เกิด หลายท่านชอบด่าง มาแล้วนะคะนานๆจะมีสักทีค่ะ ด่างที่ขันแล้ว เขามีคู่เกิดเป็นด่างเหมือนกันหนิงเก็บ คู่ด่างคู่นี้ไว้ตั้งแต่เด็กก็คือไม่ได้แบ่งเพราะว่าเขาเป็นลูกของพ่อแม่คู่ใหม่ ก็เลยอยากจะเช็คกุกของเขาว่าเสียงเป็นแนวไหน เขาเป็นลูกของพ่อสีขาว4กุก และก็แม่สีป่า4กุกพ่อเสียงใหญ่ ก็เลยเก็บลูกไว้เช็คเสียงว่าจะได้กี่กุกแต่หนิงก็มั่นใจอยู่แล้วล่ะค่ะว่า ก็คงไม่ต่ำกว่า3กุก เพราะว่าพ่อของเขา4กุกก็จริงค่ะแต่มีบางช่วงที่พ่อเขาหลุด3บ้าง ดังนั้นลูกของเขาน่าจะไม่หลุด3คือไม่ต่ำกว่า3ตัวนี้หนิงเอาขึ้นกรงแขวน1อาทิตย์แล้ว และก็ ขันให้ได้ชมได้ฟังแล้วนะคะ คือขันที่ วันแรกที่ขันคือ3กุก แต่เมื่อวานเขาจัดไปที่4ดังนั้นเขาก็น่าจะเหมือนพ่อค่ะ3 ถึง 4กุก ตัวนี้เด็ดตรงที่แบบว่าเขาท้องทะลุนะคะ คือขาวท้องทะลุเลยค่ะข้างหลังจะเป็นกั๊กไหม หลายท่านช่วยดูค่ะเก๋มากเลยค่ะด้านหลังเห็นไหมคะสีขาวที่เป็น โค้งๆ ตัวข้างหลังนะคะ สีขาวอะค่ะเป็นโค้งๆเหมือนรูปตัวยู เสียงขันหนิงว่าเสียงใหญ่นะอายุ6เดือนกับ13วัน คือวันนี้วันที่13เขาเกิดวันที่30พฤศจิกายน2564เป็นนกปีที่แล้วนะคะ เกิดพ.ศ. 64วันนี้วันที่13มิถุนา นับแล้วก็6เดือนกับ13วัน สิ้นเดือนนี้ก็จะอายุครบ7เดือนแต่ก็ขันให้ได้ยินแล้วหนิงมีคลิปเสียงให้ฟังค่ะ ตัวนี้หนิงมองว่าเขาเหมือนตัวผู้หนิงเคยเห็นเขาคูนกในกรงรวม แล้วพอขึ้นกรงแขวนก็เคาะให้ได้ยินเลยค่ะ เมื่อวานหนิงก็เลยจับคลิปเสียง ขันโยนของเขาเสียงใหญ่ เสียงจะเปิดไปกว่านี้ไหมต้องรอให้เขาอายุ1ปีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตอนนี้เขาอายุแค่6เดือนนิดๆ เป็น ด่างท้องทะลุคือขาวหมดเลยค่ะท้อง ข้างหลังก็จะเป็น กั๊กแบบ เท่ๆมีแต้มสีขาว จะมองเป็นรูปอะไรดี จะว่าตัวยูก็ไม่เชิง แต่เก๋ดีค่ะ ตะเกียบ หนิงว่าตะเกียบแข็ง ไม่ชิดมากแล้วก็ไม่ห่างมากตัวนี้ ดูแบบ แนวโน้มเหมือนตัวผู้ แนวโน้มหนิงตัวผู้ตลอด สวยนะคะ นานๆหนิงจะมีด่างแบ่งสักที เพราะว่าบางครั้งเวลามีด่างออกมาบางทีก็แบ่งเป็นลูกนกไปเลย แต่คู่นี้หนิงอยากจะเก็บไว้เช็คเสียงเพราะว่าเขาเป็นลูกของพ่อแม่คู่ใหม่แล้วพ่อเสียงใหญ่ ลูกจะเสียงเหมือนพ่อไหมแต่ตัวนี้หนิงว่าเริ่มจะใหญ่แล้วนะ อายุแค่6 เดือนนิดๆเอง แล้วก็เพิ่งขึ้นกรงแขวนได้1 อาทิตย์ เมื่อวานก็ เคาะให้ได้ยินที่แบบเริ่มจัดขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นด่างที่เก๋มาก ท้องทะลุ ท้องขาวหมดเลยค่ะ มองว่าเขาเป็นตัวผู้แต่มาดูคู่เกิดของเขาหนิงมองว่าเขาเป็นตัวเมียเพราะว่าหนิงคิดว่านกที่เป็นคู่เกิดต้องมีผู้กับเมีย แต่ตัวนี้ทำให้หนิงรู้สึกแบบ อ้าว จะเป็นผู้กับเมีย หรือจะเป็นผู้กับผู้ เขามีคูนกด้วยตัวนี้ ตัวเมียแต่ตัวเมียก็สามารถคูได้ค่ะแต่ตะเกียบ ไม่ห่างมากนะคะ เกือบชิดด้วยซ้ำเลย ตัวเมียแบบไหน หรือว่าจะเป็นผู้กับผู้ เมื่อวานหนิงได้ยินเขาเคาะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเขาไหมแต่เสียงจะเป็นคมๆหรือจะเป็นเสียงแนวตัวเมียแต่ตัวเมื่อกี้เสียงจะใหญ่กว่า เป็นคู่เกิดกับตัวเมื่อกี้เลยค่ะอายุเท่ากัน หรือว่าคู่เกิดคู่นี้จะเป็นผู้กับผู้ เดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงของตัวแรกเลยค่ะตัวเมื่อกี้ค่ะตัวที่หนิงรีวิวให้ชมด่างตัวท้องทะลุนี้นะคะ เขาขันโยนที่3-4 กุก วันนี้ก็มารีวิวให้ชมทั้งหมด3ตัว ขอบคุณทุกการรับชมติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ